เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับเนื้อหาเรื่องอาณาจักรสัตว์กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหานะคะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้นะคะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับอาณาจักรสัตว์ของเรานะคะ อาณาจักรสัตว์ปัจจุบันนะคะ อาณาจักรสัตว์จัดเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ บางพวกนะคะ เซลล์ไม่รวมกลุ่มกันเป็นเนื้อเยื่อ เช่น พวกฟองน้ำ สิ่งที่เหมือนกันในกลุ่มสัตว์คือเป็นพวกเฮเทอโรโทรปซึ่งไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ หรือในแง่ของนิเวศวิทยาจัดว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มของผู้บริโภคเท่านั้น จะได้รับอาหารจากสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีการเคลื่อนไหวเพื่อรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ การกำเนิดของสัตว์ในอาณาจักรสัตว์นะคะ การศึกษาเสนอว่าบรรพบุรุษของสัตว์นี้วิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษของอาณาจักรฟังไจโดยบรรพบุรุษร่วมอาจมีลักษณะคล้ายโคแอนโนเฟลเจเลตนะคะ ในปัจจุบันแต่ว่าเราเนี่ยมีการพบหลักฐานทางซากดึกดำบรรพ์ชิ้นแรกนะคะ โดยเป็นที่ยอมรับว่ามีลักษณะคล้ายกับสัตว์ในไฟลัมไนดาเรีย พบในซากดึกดำบรรพ์มากขึ้นเรื่อยๆต่อๆมา ซึ่งมันเกิดจากการแพร่กระจายของสัตว์อย่างรวดเร็วนะคะ เนื่องจากว่าโลกของเราเนี่ยมีแก๊สออกซิเจนมากพอให้สัตว์เนี่ยสามารถดำรงชีวิตต่อได้ จึงทำให้สัตว์ต่างๆเหล่านี้ปรับตัวเพื่ออยู่รอดต่อไปได้นั่นเองค่ะ ลักษณะของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ค่ะ สัตว์มีลักษณะสำคัญก็คือจะประกอบด้วยเซลล์ประเภทยูคาริโอตเซลล์ เป็นเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส เซลล์จำนวนหลายเซลล์นะคะ จะรวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อหรืออวัยวะ ไม่มีผนังเซลล์และไม่มีคลอโรพลาสต์ การที่จะไม่มีคลอโรพลาสต์นะคะ นั่นก็หมายความว่าสัตว์ต่างๆเหล่านั้นจะไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตนเองค่ะ สัตว์ส่วนมากนะคะ จะมีโครงร่างแข็งเพื่อยึดเกาะกล้ามเนื้อและปกป้องอวัยวะภายในได้ด้วย นั่นก็คือเราจะขอยกตัวอย่างเป็นปู กุ้ง หอยเป็นต้นนะคะ สัตว์ส่วนมากจะมีระบบประสาททำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ทำให้ประสานการทำงานได้ดี หรือใช้รับความรู้สึกเมื่อมีสิ่งใดมาสัมผัส จึงจะตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นไปได้ค่ะ การดำรงชีวิตนะคะ สัตว์เหล่านี้จะดำรงชีวิตโดยเป็นผู้บริโภค คือจะต้องอาศัยสารอินทรีย์จากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น โดยการกิน ไม่ว่าจะเป็นการกินจากพืช สัตว์ หรือกินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ และสัตว์ต่างๆ เหล่านี้จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว หรือเคลื่อนที่ช้า บางชนิดเนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยค่ะ เช่นปะการัง ฟองน้ำ หลังจากการสืบพันธุ์นะคะ ก็คือจะมีการปฏิสนธิเกิดขึ้น ระยะนี้นะคะจะเกิดเป็นระยะตัวอ่อนหรือ embryo อยู่พักหนึ่งนั่นเองค่ะ และเราก็ไปต่อกับเนื้อหาถัดไปเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือไฟลัมทั้งหมดของอาณาจักรสัตว์นั่นเองค่ะ
ไฟลัมพอริเฟอราได้แก่ฟองน้ำ ไฟลัมนี้ยังไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำเค็ม มักพบอยู่ตามโขดหิน ก้อนหิน ตั้งแต่ระดับชายฝั่งทะเลจนถึงทะเลน้ำลึก มีหลายสีสวยงาม รูปแบบภายนอกไม่มีสมมาตร รูปร่างเป็นก้อนๆ บางชนิดมีลักษณะคล้ายแจกัน อาจคิดว่าไม่ใช่สัตว์เพราะไม่มีการเคลื่อนที่ มีรูพรุนเป็นทางน้ำเข้า ซึ่งมีขนาดเล็ก ส่วนทางน้ำออกมีขนาดใหญ่กว่า แต่มีจำนวนน้อยกว่าทางน้ำเข้า ภายในตัวมีโพรงและทางเดินของน้ำอยู่ทั่วไป สัตว์บางชนิด เช่น กุ้ง ปู ขนาดเล็ก สามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้ ดังนั้นบริเวณที่มีฟองน้ำมากๆ จะมีสัตว์ตัวเล็กๆหลบซ่อนหาอาหารอยู่จำนวนมาก ทำให้ระบบนิเวศบริเวณนั้น มีอาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นไฟลัมซิเลนเทอราตาค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไนดาเลีย ตัวอย่างสัตว์ในไฟลัมนี้นะคะก็คือไฮดรา แมงกะพรุน กะละปังหา ปะการัง เป็นต้นค่ะ เป็นสัตว์น้ำที่มีหลายชนิดในน้ำทะเลค่ะ มีตั้งแต่ชายฝั่งทะเลไปจนถึงกระทั่งทะเลน้ำลึกเลยค่ะ เซลล์รวมตัวกันเป็นเนื้อเยื่อแบ่งเป็น2เนื้อเยื่อก็คือ เนื้อเยื่อชั้นในและเนื้อเยื่อชั้นนอกค่ะ โดยระหว่างเนื้อเยื่อทั้งสองชั้นนี้ มีเยื่อมีโซเกลียแทรกอยู่ภายในลำตัว ยังไม่มีระบบอวัยวะใดที่ชัดเจนค่ะ มีช่องว่างแกสโทรวาสคิวลาร์ รูปร่างสมมาตรแบบรัศมี บางชนิดรูปร่างคล้ายกระดิ่งคว่ำ เรียกว่าเมดูซ่าค่ะ สามารถว่ายน้ำได้ บางชนิดรูปร่างยาว คล้ายต้นไม้เรียกว่าโพลิป มีด้านฐานยึดติดกับที่ด้านตรงข้ามปาก หรือหนวด อยู่รอบปากโดยสามารถจับอาหาร โดยเซลล์บน หนวดนั้นเป็นเซลล์พิเศษเรียกว่าไซโตซีสค่ะ ในเซลล์นี้มีเข็มพิษคือนีมาโทซีสค่ะ หากโดนจะสามารถเป็นอัมพาตได้นะคะ เมื่อถูกยิงด้วยเข็มพิษจะถูกจับกินเข้าทางเดินอาหาร มีระบบประสาทชนิดร่างแหค่ะ บางชนิดมีอวัยวะสำหรับใช้ในการทรงตัว หรือสเตโตซีสค่ะ บางชนิดมีอวัยวะรับแสงด้วยค่ะ
ไฟลัมที่สามนะคะเป็นไฟลัม Platyhelminthes ค่ะ เช่น พานาเลีย พยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ เป็นต้นค่ะ มีประมาณ 29,000 สปีชีส์ พบได้ทั้งในทะเลและน้ำจืดหรือบริเวณที่ชื้นแฉะ มีลักษณะลำตัวอ่อนนุ่ม ตัวแบนและยาว มีขนาดต่างกัน มีทั้งเล็กและใหญ่ ซึ่งยาวได้ถึง 15 เมตร มีการดำเนินชีวิตทั้งแบบอิสระ เช่น พานาเลีย หนอนตัวแบนในทะเล และการดำเนินชีวิตแบบภาวะปรสิต เช่น พยาธิตัวตืด พยาธิใบไม้ค่ะ สัตว์ในกลุ่มนี้ไม่มีโพรงลำตัว ส่วนใหญ่มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ บางชนิดเป็นปรสิตไม่มีทางเดินอาหาร มีการพัฒนาของระบบประสาทโดยมีปมประสาท และเคลื่อนที่โดยการหดตัวของกล้ามเนื้อ มีโพรโทเนฟริเดียม เป็นโครงสร้างในการขับถ่ายแต่ไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดและระบบหายใจ การแลกเปลี่ยนแก๊สจะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงค่ะ
ค่ะ ไฟลัมมอลลัสกานะคะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือมอลลัส เช่น หอยทาก หอยมือเสือ หอยงวงช้าง ลิ่มทะเล หมึกกระดอง และทากเปลือยนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะอาศัยอยู่ในทะเล ซึ่งบางสปีชีส์นะคะ อาศัยอยู่ในน้ำจืดและบนดินค่ะ ส่วนใหญ่นั้นจะมีลำตัวนิ่มและโครงสร้างนะคะจะมีเปลือกแข็งที่มีสารประกอบเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตหุ้มลำตัว มีโพรงลำตัวที่มีทางเดินอาหารสมบูรณ์ ร่างนะคะแบ่งได้เป็น 3 ส่วน โดยส่วนที่ใช้เคลื่อนที่ก็คือเท้าค่ะ อวัยวะภายในรวมเรียก visceral mass ค่ะ ส่วนที่เป็นเปลือกหรือกลุ่มอวัยวะนะคะ เรียกว่า mantle ส่วนใหญ่นะคะมีช่อง mantle เป็นบริเวณแลกเปลี่ยนแก๊สผ่านเหงือกและกำจัดของเสียค่ะ หอยนะคะมีทั้งหอยฝาเดียวและสองฝา โดยฝาเดียวนะคะจะมีเปลือกแข็งที่คดกันเป็นเกลียวเพียงชั้นเดียว มีหัวที่มีหนวดและตาค่ะ หอยสองฝานะคะ มีเปลือกแข็งสองชิ้นที่ยึดกันด้วยกล้ามเนื้อ เปิดปิดฝา และไม่มีส่วนหัวที่ชัดเจนนะคะ ปากนะคะไม่มีฟัน โดยจะใช้การกินผ่านการกรองผ่านเหงือกค่ะ หมึกวิวัฒนาการมาจาก จากเท้านะคะเป็นแขน เทนทาเคิลไซฟอนนะคะ ไม่มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว มีอวัยวะรับรู้ความรู้สึกและระบบประสาทที่ซับซ้อนค่ะ
มาต่อกันที่ไฟลัมที่ 5 นะคะ ก็คือไฟลัมแอนเนลิดาหรือสัตว์ในกลุ่มแอนเนลิด เช่น ไส้เดือนดิน ปลิงทะเล แม่เพรียง หนอนฉัตร และทากดูดเลือดค่ะ ซึ่งลักษณะของสัตว์ในไฟลัมนี้นะคะ จะมีลำตัวเป็นปล้อง มีโพรงลำตัวทางเดินอาหารที่สมบูรณ์ มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิด แลกเปลี่ยนแก๊สผ่านผิวหนังลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือด มีระบบขับถ่าย มีปมประสาทขนาดใหญ่ พัฒนาระบบกล้ามเนื้อเคลื่อนที่ดี ตัวอย่างสัตว์ในไฟลัมนี้นะคะ ได้แก่ ไส้เดือนดิน ซึ่งจะอาศัยอยู่ในดิน ขุดโพรงดินทำให้ดินร่วนซุย และกินซากพืชเป็นอาหาร ซึ่งมีประโยชน์ในกระบวนการหมุนเวียนของระบบนิเวศค่ะ และตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือ ปลิงและทากดูดเลือดค่ะ ซึ่งจะดำรงชีวิตแบบปรสิต โดยปล่อยสารฮิรูดีนทำให้เลือดไม่แข็งตัว โดยนักวิทยาศาสตร์จึงได้นำสารนี้มาช่วยลดการอุดตันของหลอดเลือดที่เกิดจากลิ่มเลือดค่ะ
ต่อไปเป็นไฟลัมอาร์โทรพอด สัตว์ที่จัดอยู่ในไฟลัมนี้เรียกว่าสัตว์ขาข้อหรืออาร์โทรพอด เช่น กุ้ง กั้ง ปู ตะขาบ กิ้งกือ เป็นต้นค่ะ มีโครงร่างแข็งภายนอก มีไคตินเป็นองค์ประกอบ ลำตัวเป็นปล้องระยางเป็นข้อต่อกัน มีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนที่ ส่วนใหญ่แบ่งเป็นสามส่วนคือ ส่วนหัว ส่วนอก ส่วนท้อง เช่น แมลงปอ ผีเสื้อ เป็นต้นค่ะ บางส่วนก็มีส่วนหัวและอกรวมกัน เช่น แมงดาทะเล กุ้ง ปู แต่ก็ยังมีบางชนิดไม่แยกส่วน เช่น ตะขาบค่ะ มีทางเดินอาหารสมบูรณ์ มีท่อลมแลกเปลี่ยนแก๊ส มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิด มีอวัยวะขับถ่ายและรับความรู้สึกและการสัมผัส มีการพัฒนามาก รวมทั้งปมประสาทที่ส่วนหัวและเส้นประสาทส่วนท้องค่ะ
ค่ะ นี่เป็นไฟลัมนีมาโทดานะคะ ไฟลัมนีมาโทดาหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือกลุ่มนีมาโทดนะคะ สัตว์ในไฟลัมนี้ก็จะมีไส้เดือน ฝอยรากปม พยาธิแส้ม้า พยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้าย พยาธิไส้เดือนค่ะ มีประมาณ 20,000 สปีชีส์เลยนะคะ โดยอาศัยอยู่ทั้งในดิน น้ำจืด และน้ำทะเล มีลำตัวยาว กลมเรียว หัวท้ายแหลม ไม่มีปล้องผิวลำตัวคิวติเคิลหุ้มป้องกันการสูญเสียน้ำ มีการลอบข้างระหว่างการเจริญเติบโต ดำรงชีวิตแบบอิสระค่ะ มีโพรงลำตัวเทียม ทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์ แต่ไม่มีระบบหายใจและระบบหมุนเวียนเลือดค่ะ สารอาหารลำเลียงผ่านของเหลวในโพรงลำตัว ส่วนใหญ่กินจุลินทรีย์ช่วยควบคุมประชากรแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในวัฏจักรไนโตรเจน โดยย่อยซากพืชซากสัตว์ให้มีขนาดเล็กลง ทำให้ผู้สลายอินทรีย์ทำหน้าที่ได้เร็วขึ้นค่ะ
ต่อไปนะคะ ไฟลัมเอไคโนเดอร์มาตาหรือกลุ่มเอไคโนเดิร์ม เช่น ดาวทะเล เม่นทะเล เหรียญทะเล พลับพลึงทะเล เป็นไฟลัมที่อยู่ในทะเล เป็นสัตว์ที่มีโครงร่างแข็ง และมีผิวชั้นนอกบางปกคลุม มีผิวที่มีหนามหรือปุ่ม ส่วนใหญ่ลำตัว5แฉก มีสมมาตรแบบรัศมี แต่ตัวอ่อนจะเป็นแบบสมมาตรครึ่งซีก มีระบบท่อน้ำเปลี่ยนมาจากช่องตัวแยกตามแฉก เป็นทิวฟีบ เป็นโครงสร้างใช้เคลื่อนที่ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลมาก สัตว์บางชนิดกินสาหร่ายทะเลเป็นอาหาร ทำให้สามารถควบคุมจำนวนสาหร่ายทะเลได้ค่ะ
และไฟลัมสุดท้ายนะคะ ก็คือไฟลัมคอร์ดาตาค่ะ สัตว์ในไฟลัมนี้นะคะ จะมีทั้งไม่มีกระดูกสันหลัง และมีกระดูกสันหลัง เช่น เพรียงหัวหอม ปลา กบ เต่า นก จิงโจ้ เป็นต้นค่ะ มีระบบหมุนเวียนเลือด และเป็นระบบวงจรปิดค่ะ มีโนโตคอร์ดเป็นแกนพยุงร่างกาย ซึ่งอาจจะมีในระยะตัวอ่อนหรือตลอดชีวิตก็ได้ มีกระดูกสันหลังมาแทนที่คือ มีไขสันหลัง เป็นประสาทอยู่ในหลอดกลวงของกระดูกสันหลัง ไฟลัมนี้จึงเป็นพวกเอนโดสเกลิตัน มีโครงร่างแข็งอยู่ภายใน มีระบบประสาทอยู่ด้านหลัง มีช่องเหงือกเป็นคู่ๆ อยู่บริเวณคอหอย แต่เห็นได้ชัดในระยะเอมบริโอ ในระยะต่อมาจะมีส่วนที่มาปิดช่องเหงือก ยกเว้นพวกปลา จะยังคงเห็นช่องเหงือกอยู่ แต่ปลาส่วนใหญ่ก็มีแผ่นแก้มมาปิด แต่ก็ยังคงมีช่องเหงือก มีหัวใจอยู่ทางด้านท้องค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เมื่อเจริญเติบโตจะไม่มีพัฒนาส่วนกระดูกสันหลังค้ำจุน บางชนิดมีโนโตคอร์ดตลอดชีวิต เช่น แอมฟิโอซัส โตเต็มวัยคล้ายเอมบริโอ บางชนิดในโนโตคอร์ดจะหายไปเมื่อโตเต็มวัย เช่น เพรียงหัวหอม ตัวมีถุงหุ้มประกอบด้วยสารคล้ายเซลลูโลสค่ะ ต่อไปเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ เช่นปลาจะแบ่งออกเป็น3กลุ่ม ตามการมี หรือไม่มีขากรรไกรและการมีของกระดูกอ่อนหรือกระดูกแข็งค่ะ ปลาปากกลมไม่มีขากรรไกร มีครีบเดี่ยว คือครีบหลัง2อัน และครีบหางไม่มีครีบคู่ ไม่มีเกล็ด มีโนโตคอร์ดอยู่ตลอดชีวิต ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบปรสิต ปากมีฟันแหลมคม จำนวนมากเกาะอยู่ที่ตัวปลาดูดเลือกเอาสารอาหาร ปลากระดูกอ่อนมีขากรรไกร มีครีบเดี่ยวคือครีบหลัง ครีบก้น ครีบหาง และครีบคู่ค่ะ มีเกล็ดปกคลุมเห็นช่องเหงือกชัด แลกเปลี่ยนแก๊สโดยใช้เหงือก โครงร่างยืดหยุ่น แล้วก็ออกลูกเป็นตัวค่ะ ปลากระดูกแข็งมีขากรรไกร มีครีบเดี่ยวและครีบคู่ ผิวหนังมีเกล็ดแลกเปลี่ยนแก๊สด้วยเหงือก มีถุงลมช่วยในการลอยตัวในน้ำ โครงร่างส่วนใหญ่เป็นกระดูกแข็ง ที่จะมีสารประกอบแคลเซียมฟอสเฟต ส่วนใหญ่จะปฏิสนธิภายนอกค่ะ
ค่ะ มาต่อกันที่สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ หรือแอมฟิเบียน มีวิวัฒนาการขึ้นมาดำรงชีวิตบนบก มีระยางค์สองคู่ ใช้ในการเคลื่อนที่ โดยระยะตัวอ่อนอาศัยอยู่ในน้ำ ใช้เหงือกแลกเปลี่ยนแก๊ส เมื่อโตเต็มวัยจะดำรงชีวิตบนบก และยังคงอาศัยใกล้แหล่งน้ำหรือแหล่งที่มีความชื้นค่ะ โดยจะใช้ผิวหนังและปอดแลกเปลี่ยนแก๊ส แล้วก็รวมถึงจะวางไข่ในน้ำด้วยค่ะ ต่อกันที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือแมมมอลมีต่อมน้ำนม มีขนแบบขนเส้นเดี่ยว ปกคลุมลำตัว ใช้ปอดแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งแบ่งเป็น3กลุ่มย่อย คือ ออกลูกเป็นไข่ ได้แก่ตัวกินมดมีหนาม ตุ่นปากเป็ด กลุ่มที่ตั้งท้องระยะสั้น ตัวอ่อนที่ออกมาจะอาศัยอยู่ในถุงหน้าท้อง เช่น จิงโจ้ โคอาล่า และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่มีรกตัวอ่อนเจริญอยู่ภายในมดลูกของแม่ ได้รับสารอาหารผ่านทางรก ซึ่งได้แก่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโดยส่วนใหญ่รวมถึงมนุษย์ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ สัตว์ที่มีอุณหภูมิร่างกายไม่คงที่ โดยเปลี่ยนอุณหภูมิตามสภาพแวดล้อม เราจะเรียกว่าสัตว์อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนได้ หรือ พอยกิโลเทอร์ม เช่น ปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลาน ส่วนสัตว์ที่มีกลไกรักษาอุณหภูมิ เราจะเรียกว่าสัตว์อุณหภูมิร่างกายคงตัว หรือโฮมิโอเทอร์ม เช่น สัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
และในหน้านี้นะคะก็จะเป็นตารางสรุปทุกระบบของสัตว์ในแต่ละไฟลัมค่ะ เริ่มตั้งแต่ digestive tract ทางเดินอาหาร circulatory system ระบบหมุนเวียนเลือด respiratory system ระบบหายใจ excretory system ระบบขับถ่าย nervous system ระบบประสาท asexual reproduction การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และ sexual reproduction การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ และอันนี้จะเป็นความรู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ Phylogenetic Tree หรือก็คือกิ่งก้านสาขาต้นไม้ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการที่ได้มาจากข้อมูลทางพันธุกรรม จากแผนภาพนะคะก็จะมีการแบ่งกลุ่มของสัตว์ไปตามเกณฑ์ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ชั้นเนื้อเยื่อ จะแบ่งเป็นกลุ่มพาราซัว หรือเนื้อเยื่อไม่แท้จริง และยูเมตาซัว เนื้อเยื่อแท้จริง การแบ่งร่างกายสมมาตรแบบรัศมี การแบ่งร่างกายสมมาตรแบบครึ่งซีก การเกิดช่องปากแบบโปรโตสโตเมีย หรือก็คือช่องปากจะเกิดก่อนช่องทวาร และแบบดิวเทโรสโตเมีย ที่ช่องปากจะเกิดภายหลังช่องทวาร การลอกคราบ และการแบ่งเป็นปล้องค่ะ
มีนักล่าในอาณาจักรสัตว์มากมายครับ ที่มีวิธีการล่าที่เก่งกาจและสามารถปลิดชีพเหยื่อตัวนั้นได้อย่างง่ายดายแต่แม้ว่าสัตว์เหล่านั้นจะเป็นนักล่าที่เก่งกาจแค่ไหน ในบางครั้งพวกมันก็อาจจะต้องกลายเป็นเหยื่อ เนื่องจากโดนผู้ล่าที่แข็งแกร่งกว่าจัดการได้เหมือนกัน รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอนำเสนอเรื่องราวของสัตว์ 10 ชนิด ที่เป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และเป็นนักล่าเบอร์หนึ่งของสถานที่ที่พวกมันอาศัยอยู่ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในป่าไทก้าของรัสเซีย การที่จะหาสัตว์นักล่าชนิดอื่นใด เพื่อมาต่อกรกับเสือโคร่งไซบีเรียเหล่านี้ บอกได้เลยครับว่ายากมาก เนื่องจากขนาดลำตัวที่สามารถยาวได้สูงสุดถึง 3 เมตรทำให้มันเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่แม้แต่สัตว์ที่แข็งแรงอย่างหมีสีน้ำตาล หรือแม้ว่าสัตว์ที่อาศัยเป็นฝูงอย่างหมาป่า ก็ยังไม่อาจต่อกรกับพวกมันได้ จึงทำให้เจ้าสัตว์ชนิดนี้ได้กลายเป็นนักล่าเบอร์หนึ่งแห่งป่าไทก้าของรัสเซีย ยาวไปจนถึงเทือกเขาบางแห่งของประเทศจีนอีกด้วย บนเกาะโคโมโดของอินโดนีเซีย มีสุดยอดนักล่าอยู่ชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร นั่นก็คือมังกรโคโมโด สัตว์จำพวกตะกั่วที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก และจะพบได้เฉพาะบนเกาะโคโมโด และบริเวณหมู่เกาะใกล้เคียงเท่านั้น ซึ่งโคโมโดเหล่านี้จัดเป็นสัตว์ที่มีอุปนิสัยดุร้าย และมีความสามารถในการรับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เหล่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามที่อาศัยอยู่ในเกาะ ก็มักจะโดนเจ้าสัตว์ชนิดนี้ล่าด้วยการกัดให้น้ำลายพิษเข้าไปในร่างกาย ก่อนจะตามไปกินในภายหลังนั่นเอง ในบริเวณขั้วโลกเหนือ สัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนั้น จะเป็นสัตว์ชนิดใดไปไม่ได้เลยครับ นอกจากหมีขั้วโลกหมีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ซึ่งเป็นรองแค่เพียงหมีกริซลี่เท่านั้น แต่แม้ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้จะเป็นผู้ล่าที่ไม่สามารถมีใครมาทำร้ายมันได้ แต่ทว่าในปัจจุบัน พวกมันกำลังประสบปัญหากับสภาวะโลกร้อน จนน้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเหนือเริ่มละลายทำให้มันสามารถหาอาหารได้ยากลำบาก จนบางครั้งต้องหันมากินกันเอง จึงทำให้พวกมันถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์โลกที่ใกล้สูญพันธุ์อีกชนิดหนึ่งบนโลกของเราอีกด้วย สุดยอดนักล่าตัวต่อไป เราจะย้ายออกจากผืนป่า แล้วลงไปในท้องทะเลและมหาสมุทรกันบ้างครับ ซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากเหล่าวาฬเพชฌฆาต สัตว์ที่ได้รับสมญานามให้เป็นหมาป่าแห่งท้องทะเล และเป็นผู้ที่ยืนอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เนื่องจากเจ้าสัตว์ชนิดนี้ สามารถเอาชนะได้ตั้งแต่สัตว์นักล่าอย่างฉลามขาว ไปจนถึงสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงิน อีกทั้งพวกมันยังมีวิธีการล่าที่หลากหลาย และมีความฉลาดและการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม นั่นจึงทำให้สัตว์ชนิดนี้เป็นผู้ที่ครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าแห่งท้องทะเล และไม่มีผู้ล่าในธรรมชาติไปนั่นเอง
นะคะก็คือตัวอย่างของสัตว์ในกลุ่มอาณาจักรสัตว์นั่นเองล่ะค่ะ เมื่อเพื่อนๆดูคลิปและฟังความรู้จากพวกเราเสร็จแล้ว ก็ขอให้ทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นรายชื่อของพวกเราที่ได้จัดทำงานชิ้นนี้นะคะ นางสาวจินวรา เตชะพัฒทินัน เลขที่ 8 นางสาวแสงจันทร์ลุงหยาเลขที่ 11 นางสาวมุทิตาประกาศเภสัชเลขที่ 16 นางสาวนนรินทร์สุริยสกุลลาภเลขที่ 20 นางสาวธนชพันธ์ ป้องกงลาภเลขที่ 21 นางสาวพิญญดาสินสมุทรเลขที่ 25 และนางสาวสายใจยอดจันทร์เลขที่ 29 นั่นเองล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ